เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแค่เรื่องการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยถึงกลายเป็นดราม่าร้อนระอุบนโลกโซเชียลได้
นั่นน่ะสิครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เรามีข้อมูลที่รวบรวมมาเกี่ยวกับศึกโซเชียลที่เกิดขึ้นระหว่างชาวเน็ตไทยกับกัมพูชา คือมันเป็นมากกว่าแค่การเชียร์กีฬาแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นการปะทะกันทางความคิด ความรู้สึก แล้วก็ศักดิ์ศรี
อืม
เราจะมาดูกันว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ละฝ่ายมองเรื่องนี้แบบไหน แล้วที่สำคัญปรากฏการณ์แบบนี้มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับโลกยุคใหม่ที่เราอยู่กันแน่
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะถ้ามองแค่ผิวเผินน่ะมันก็คือการแซวกันแขวะกันของกองเชียร์
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้าเราขุดให้ลึกลงไปอีกนิด จะเห็นเลยว่านี่คือภาพสะท้อนของการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการต่อสู้เรื่องภาพลักษณ์ของชาติเลยครับ
เป็นเครื่องมือเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันคือสนามรบยุคใหม่ ที่การแข่งขันไม่ได้จบลงแค่ในสนาม แต่มันยังดำเนินต่อไปบนหน้าจอมือถือของทุกคน แล้วมันมีพลังในการสร้าง หรือทำลายชื่อเสียงของประเทศได้ในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันมาจากฝั่งไหนก่อนคะ ใครเป็นคนจุดประเด็นขึ้นมา
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเริ่มต้นจากฝั่งชาวเน็ตกัมพูชาก่อนเลยครับ
อ๋อ จากทางกัมพูชา
ใช่ครับ พวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวก่อน โดยใช้แพลตฟอร์มที่แบบ เราก็รู้กันดีว่ามันไวรัลเร็วมาก
Facebook TikTok อะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ สิ่งที่เขาทำก็คือการสร้างคอนเทนต์เปรียบเทียบแบบช็อตต่อช็อตเลย ระหว่างการจัดซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเมื่อปีก่อน กับที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้
เปรียบเทียบแบบช็อตต่อช็อตนี่คือยังไงคะ เขาเอาอะไรมาเทียบกันบ้าง
คือเขาเอาภาพมาวางข้างกันให้เห็นจะๆเลยครับ
อืม
เช่น ภาพสนามแข่งขัน บรรยากาศโดยรอบ ระบบการจัดการต่างๆ หรือแม้กระทั่งความอลังการของการแสดงในพิธีเปิด
โอ้โห
แล้วก็ไม่ได้มาแค่ภาพนิ่ง ๆ นะครับ มันมาพร้อมกับแคปชั่นที่ค่อนข้างจะท้าทาย แล้วก็ตรงไปตรงมามาก
มาพร้อมแคปชั่นด้วย อย่างในแหล่งข้อมูลที่เราได้มานี่ เห็นมีคำพูดแรงๆเลยนี่คะ อย่างเช่น ไหนไทยบอกเป็นประเทศมืออาชีพ
ใช่ครับ
หรือดูสิปีที่แล้วเราจัดดีกว่าเห็นเห็น แบบนี้คือตั้งใจจะสื่อสารชัดเจนเลยว่าของไทยมีปัญหาใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ นี่ไม่ใช่การวิจารณ์เพื่อก่อนะครับ แต่เป็นการใช้กลยุทธ์การเปรียบเทียบ เพื่อท้าทายภาพลักษณ์ของไทยโดยตรงเลย
อืม
ในแวดวงวิชาการเนี่ยเราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า การสร้างเรื่องเล่าโต้กลับ หรือ counter narrative ครับ
คำนี้น่าสนใจ เรื่องเล่าโต้กลับมันคืออะไรคะ ช่วยขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติแล้วเรื่องเล่ากระแสหลักที่คนในภูมิภาคนี้อาจจะรับรู้กันก็คือ ประเทศไทยมีประสบการณ์โชกโชน เป็นมืออาชีพด้านการจัดอีเวนต์ระดับนานาชาติ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่เรารับรู้กันมานาน ใช่ครับ แต่นี่คือภาพหลักที่เราสร้างมานาน แต่เรื่องเล่าโต้กลับก็คือการที่คนอีกกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วบอกว่า เดี๋ยวก่อนที่พวกคุณเชื่อกันมานะมันไม่จริงทั้งหมดนะ ลองมาดูข้อมูลอีกด้านจากฝั่งเราสิ
อ๋อ เหมือนการนำเสนอข้อมูลอีกชุดหนึ่งขึ้นมาสู้
ถูกต้องครับโซเชียลมีเดียมันก็เหมือนโทรโข่งที่ทรงพลัง ที่ยื่นให้กับคนตัวเล็กๆ หรือประเทศที่อาจจะไม่ได้มีสื่อในมือมากเท่า ให้สามารถสร้างเรื่องเล่าของตัวเองขึ้นมาท้าทายเรื่องเล่าของยักษ์ใหญ่ได้เลย
อืม
ปรากฏการณ์นี้คล้ายกับตอนที่ชาวเน็ตเกาหลีใต้ เคยสร้างกระแสวิจารณ์การตัดสินกีฬาโอลิมปิกเลยนะครับ คือใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน สร้างแรงกระเพื่อมจากจุดเล็ก ๆ เหมือนกัน
แล้วพลังของโพสต์พวกนี้มันไปได้ไกลแค่ไหนคะ มันหยุดอยู่แค่ในกลุ่มคนคุยกันเอง หรือว่ามันถูกขยายวงออกไปมากกว่านั้นคะ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยครับ มันไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะข้อมูลระบุชัดเจนว่า เพจข่าวท้องถิ่นในกัมพูชากระโดดลงมาร่วมวงด้วย
อ้าว สื่อท้องถิ่นเล่นด้วยเหรอคะ
เล่นด้วยครับ พวกเขานำโพสต์ไวรัลเหล่านี้ไปขยายความต่อ ทำเป็นข่าว รายงานสถานการณ์ มันจึงยกระดับจากการแสดงความเห็นส่วนบุคคลของชาวเน็ต กลายเป็นกระแสข่าวในวงกว้างขึ้นมาทันที
โอ้โห
จากเสียงกระซิบ มันกลายเป็นเสียงตะโกนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้ประเด็นนี้มันใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิมมากครับ
พอโดนท้าทายซึ่งหน้าแบบนั้น แถมสื่อยังเอาไปเล่นต่ออีก ดิฉันเดาว่าฝั่งชาวเน็ตไทยเขาคงไม่อยู่เฉยแน่ๆ แล้วการตอบโต้กลับไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
การตอบโต้ของฝั่งไทยน่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ได้มาในรูปแบบของการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแบบหัวชนฝา
อ้าว ไม่ได้ปฏิเสธเหรอคะ
คือมาในลักษณะที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ คือมีสองส่วนที่ทำงานควบคู่กันไป
สองส่วนเหรอคะ มีอะไรบ้าง
ส่วนแรกคือการยอมรับความจริงบางส่วนครับ ชาวเน็ตไทยจำนวนไม่น้อย ก็ยอมรับว่าการจัดงานปีนี้มันมีปัญหาติดขัดในบางจุดจริง ๆ มีข้อบกพร่องที่เห็นได้ชัด
อ๋อ ก็คือยอมรับว่ามีพลาดจริง ๆ
ใช่ครับ ซึ่งการยอมรับแบบนี้มันทำให้ดูเหมือนว่าเรามีเหตุผล เปิดใจรับฟัง ไม่ได้หลับหูหลับตาอวยกันเอง แต่ในขณะเดียวกัน ส่วนที่สองก็ทำงานทันที คือการปกป้องภาพรวมที่ใหญ่กว่า
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเวลาเราเถียงกับเพื่อน แล้วยอมรับผิดเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปก่อน เพื่อให้เรื่องใหญ่ที่เราต้องการจะยืนยันมันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือกลยุทธ์การจัดการภาพลักษณ์ หรือ reputation management บนโลกออนไลน์รูปแบบหนึ่งเลย
อืม
ฝั่งไทยจะเน้นย้ำว่าโอเค เราอาจจะมีข้อผิดพลาดเฉพาะจุด แต่โดยรวมแล้วมาตรฐาน โครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายสิบปี มันยังคงแข็งแกร่งอยู่
ค่ะ
แนวคิดหลักที่ถูกสื่อสารออกมาก็คือ อย่าเอาความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ มาตัดสินภาพรวมทั้งหมด เป็นการพยายามดึงสเกลของบทสนทนาให้กลับมามองที่ภาพใหญ่ครับ
แล้วกลยุทธ์แบบนี้มันได้ผลไหมคะ ในสายตาของชาวเน็ตฝั่งกัมพูชาเขามองว่ายังไง
นั่นแหละครับคือประเด็น ในอีกมุมหนึ่ง การยอมรับผิดแค่บางจุด ก็อาจถูกมองว่าไม่จริงใจ
อ๋อ มองว่าแก้ตัวได้เหมือนกัน
ใช่ครับ หรือเป็นแค่การแก้ตัวได้เหมือนกัน มันเหมือนดาบสองคมเลยครับ และที่สำคัญคือ เราต้องไม่ลืมธรรมชาติของโลกออนไลน์
ค่ะ
ในยุคที่คลิปไวรัลแค่ 15 วินาที หรือมีมตลกๆ แค่ภาพเดียว สามารถแพร่กระจายไปได้เร็วกว่าคำอธิบายยาวๆ เป็นร้อยเท่า การพยายามจะควบคุมภาพรวมทั้งหมดที่ว่าเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
จริงด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้ว ภาพจำของผู้คนจำนวนมากอาจจะไม่ได้มาจากเหตุผล หรือภาพรวมที่เราพยายามนำเสนอ แต่มาจากภาพความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่ถูกนำมาฉายซ้ำๆ ขยี้ซ้ำ
จนมันกลายเป็นภาพแทนของเหตุการณ์ทั้งหมดไปเลย
ๆ ถูกต้องครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวเหมือนกันนะคะ กลายเป็นว่าความจริงอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่าภาพจำไหนมันติดตากว่ากัน แล้วตกลงเรื่องทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรกับเราอยู่อะคะ ในแหล่งข้อมูลก็มีพูดถึงการตีความที่แตกต่างกันไป บางคนก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องขำ
ใช่ครับ มีมุมมองหนึ่งที่มองว่านี่เป็นแค่การแขวะกันเล่นตามประสาคู่แข่งในวงการกีฬา
ๆ อืม
ซึ่งวัฒนธรรมการเชียร์กีฬาทั่วโลกมันก็มีการหยอกล้อ ทับถม บลัฟกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ก็จริงนะคะ
จบเกมก็แยกย้ายไม่ได้มีอะไรในกอไผ่
ดิฉันก็นึกถึงสมัยก่อนเลย เวลาไทยแข่งบอลกับเวียดนาม แค่ในออฟฟิศก็คุยข่มกันสนุกแล้ว นี่มันคงเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่ไปไกลกว่านั้นมาก แต่ก็มีอีกมุมที่มองว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ใช่ไหมคะ
มีครับ อีกมุมมองหนึ่งที่ซีเรียสกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้อาจเป็นการสร้างบรรยากาศตึงเครียดโดยไม่จำเป็นระหว่างประชาชนของสองประเทศ
ซึ่งมันอาจจะลุกลามไปมากกว่าแค่เรื่องในสนามกีฬา
ใช่ครับ แต่ไม่ว่าใครจะตีความแบบไหนก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจากข้อมูลก็คือความสนใจที่ผู้คนมีต่อเรื่องนี้ มันมหาศาลมาก
อืม
เพราะแฮชแท็กอย่าง #SEAGames หรือ #ThailandSeaGames มันติดเทรนด์ร้อนแรงต่อเนื่องในทั้งสองประเทศพร้อม ๆ กันเลยครับ
การที่มันติดเทรนด์ในทั้งสองประเทศพร้อม ๆ กันนี่แหละค่ะที่น่าคิด มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มเล็ก ๆ อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกลายเป็นวาระที่คนในสังคมส่วนใหญ่ให้ความสนใจ
ค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น เราจะเห็นว่านี่คือกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก ของสิ่งที่เรียกว่า ชาตินิยมยุคดิจิทัล หรือ Digital Nationalism
ชาตินิยมยุคดิจิทัล ฟังดูเป็นคำที่ใหญ่มากเลยค่ะ มันต่างจากชาตินิยมแบบเดิมๆที่เรารู้จักยังไงคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนถ้าเราจะแสดงความรักชาติเรื่องกีฬา เราอาจจะต้องไปรวมตัวกันที่สนาม โบกธง ตะโกนเชียร์
ใช่ค่ะ หรือรออ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์
ใช่ครับ แต่สมัยนี้ สนามรบมันย้ายมาอยู่ในมือถือของเราแล้ว การกดไลค์ การแชร์มีมล้อเลียน หรือการยกพวกไปถล่มคอมเมนต์ในเพจของอีกฝั่ง มันคือการแสดงออกถึงชาตินิยมในรูปแบบใหม่
ที่มันรวดเร็วกว่า แรงกว่า
และเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์เลยครับ การแข่งขันมันไม่ได้จบลงเมื่อกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาอีกต่อไปแล้วครับ
โอ้โห กลายเป็นว่าความขัดแย้งมันไม่มีวันจบเลย แค่เปลี่ยนสนามรบจากโลกจริงมาอยู่บนหน้าจอแทน แล้วมันส่งผลกระทบที่รุนแรงกว่าเดิมไหมคะ
รุนแรงกว่าในแง่ของความเร็วและสเกลครับ ประเด็นขัดแย้งออนไลน์ในลักษณะนี้ มันสามารถบานปลายและกลายเป็นจุดสนใจระดับชาติได้รวดเร็วมาก
จากเรื่องเล็ก
ใช่ครับ จากเรื่องเล็กๆ ที่คนไม่กี่คนโพสต์ มันอาจกลายเป็นวาระแห่งชาติที่สื่อกระแสหลัก ต้องลงมาเล่นด้วยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
ๆ อืม
สิ่งนี้ได้เปลี่ยนมหกรรมกีฬาให้กลายเป็นมากกว่าการแข่งขันเพื่อเหรียญรางวัล แต่มันกลายเป็นสมรภูมิตัวแทน หรือ proxy battle ไปแล้ว
เดี๋ยวนะคะคำว่าสมรภูมิตัวแทนนี่น่าสนใจ หมายความว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้สู้กันเรื่องกีฬา แต่กำลังใช้กีฬาเป็นเครื่องมือไปสู้กันเรื่องอื่นแทน อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ คุณจับประเด็นได้ถูกเป๊ะเลย
อ๋อ
การต่อสู้ที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่บนลู่วิ่ง หรือในสนามฟุตบอลอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการต่อสู้กันเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ
เรื่องที่ว่าใครดีกว่ากัน
ใครพัฒนาแล้วมากกว่า ใครน่าภาคภูมิใจกว่า มหกรรมกีฬาเป็นเพียงเวทีหรือฉากหน้า ที่ถูกใช้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงออกถึงความขัดแย้ง หรือการแข่งขันในมิติอื่น ๆ ที่มันใหญ่กว่านั้นมาก
เข้าใจเลยค่ะ คล้ายๆกับเบนักละดราม่าเรื่องต้นกำเนิดของอาหารระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเลย
แบบนั้นเลยครับ สุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องของรสชาติ แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและมรดกทางวัฒนธรรมที่แต่ละชาติอยากจะอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ
ฟังดูแล้วมันลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแพ้ชนะในสนามเยอะเลยนะคะ สรุปสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ก็คือศึกโซเชียลครั้งนี้มันเริ่มต้นจากการที่ชาวเน็ตกัมพูชาใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือสร้างเรื่องเล่าโต้กลับ
ครับ
เพื่อท้าทายภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพของไทยในการจัดซีเกมส์ซึ่งก็นำไปสู่การตอบโต้จากฝั่งไทยที่ใช้กลยุทธ์จัดการภาพลักษณ์ด้วยการยอมรับความผิดพลาดบางส่วน แต่ก็ยังยืนยันในมาตรฐานโดยรวมของตัวเอง
อืม
และปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของชาตินิยมยุคดิจิทัล ที่การแข่งขันเรื่องศักดิ์ศรีของชาติได้ย้ายสมรภูมิจากโลกจริงมาสู่โลกออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบแล้ว
ใช่ครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทำให้ผมอดตั้งคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ไม่ได้จริง ๆ ว่า
ค่ะ
ในยุคที่การแข่งขันทานอัตลักษณ์และศักดิ์ศรีของชาติมันถูกแสดงออกผ่านหน้าจออย่างร้อนแรงขนาดนี้ เรายังจะคาดหวังให้มหกรรมกีฬาแบบนี้ทำหน้าที่สร้างความเข้าใจ และความร่วมมือในระดับประชาชนจริง ๆ ได้อีกหรือไม่
อืม น่าคิดมากค่ะ
หรือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นเพียงเวทีสำหรับการปะทะกันทางความรู้สึก ที่ยิ่งจัดก็อาจจะยิ่งสร้างความแตกแยกในยุคดิจิทัลมากขึ้นไปอีก อันนี้น่าคิดมากครับ